เด็กท้องนา เกิดมาช่างเหมือนมีกรรม ตากแดดหน้าดำชอกช้ำหัวอกเหลือทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาเพราะเรา มันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนมี เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดี เพื่อนพี่น้องรุ่นพี่บริหารทุกท่านนะครับผมนายภานุเดช ดิงรำนะครับนิสิตระดับชั้นปริญญาโทห้องที่ 4 นะครับ เป็นคนอำเภอพังกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ถ้าพูดเป็นภาษาถิ่นก็จะเป็นหินอ่อนเมืองพรานตำนานถ้ำกระต่ายทองเฮ็ดโคนดองรสดี อันนี้คือคำขวัญจังหวัดคำขวัญอำเภอพังกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่เราจำความได้เติบโตมากับท้องไร่ท้องนา ที่บ้านมีอาชีพทำการเกษตร เกษตรอย่างไรอะ ก็จนอะ มันทำอะไรไม่ได้อะครับ ไปเรียน ปั่นจักรยานยืมเรียนแต่งกายด้วย เสื้อผ้าเก่าๆ รองเท้าแตะ ในขณะที่เพื่อน นั่งรถรับส่งไปโรงเรียนในตัวอำเภอ มันกลับกลายเป็นความน้อยใจของเราว่า ทำไมมันแตกต่าง ชีวิต เกิดมาทั้งๆที่มีลมหายใจเหมือนกัน ใช้ลมหายใจเดียวกัน ทำไมมันแตกต่าง มีงานมีการบ้าน เพื่อนก็จะไปทำการบ้านร้านคอมพิวเตอร์แต่เราต้องรีบทำให้เสร็จณที่โรงเรียน เพื่อที่เสาร์อาทิตย์จะต้องไปช่วยงานที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นไถนา ดำนาหรือเพาะกล้าก็ตาม ว่างเว้นจากการเกษตรทุกครั้งนะฮะเสาร์อาทิตย์ เกี่ยวถั่วบ้างตัดอ้อยบ้าง ตัดอ้อยตัดเป็นมัด มัดหนึ่งบาทหนึ่ง ทั้งวันกับแม่ฮะ ไม่เกิน200มัด รวมกับพ่อแล้วไม่เกิน300ชีวิตอยู่อย่างเนี้ย เหมือนตั้งแต่ประถมจนมัธยมเนี่ยชีวิตอยู่กับการหาเช้ากินค่ำอยู่ตลอด บางครั้งดำนาจนเล็บ ดินเข้าไปในเล็บแล้วมันปวดมากนะ ความเจ็บปวดมันมีอยู่จริงนะครับเพราะความจนมันน่ากลัวมันต้องดิ้นรน ชีวิตคนเรา เราจะคิดไหมว่าเราจะได้มายืนณจุดนี้ เพราะเราเติบโตมาจากรากหญ้าความจนที่ เราไม่สามารถควบคุมมันได้ โชคชะตาให้เรามาแค่นี้ แต่ที่เหลือเราต้องไปจัดการเอง ตอนนี้เราถือว่าเรายังโชคดีกว่าทุกๆคนที่เรายังมีลมหายใจ ทั้งๆที่อีกหลายๆคนดิ้นรนเพื่อจะมีลมหายใจ เพราะวันนี้ผมไม่เสียดายชีวิตเลย การที่ผมได้มายืนจุดนี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จของผมอีกก้าวหนึ่งในชีวิตแล้ว ในขณะที่ไปเรียนอยู่นะฮะ เราเก็บความฝัน ใส่กระเป๋า เพื่อจะไปคว้าดาว หนีความลำบาก ดาวดวงนั้นก็คือยานพาหนะที่จะพาเราหนีจากความลำบาก หนีจากความเป็น เขาเรียกจะหนีจากความเป็นเกษตรกรก็ไม่ได้เพราะเรามันเลือดเกษตรกร ขอแค่มีกินมีอยู่มีใช้ อยู่ดีกินดีก็พอ บางครั้งความมืดที่ลึกที่สุดนะฮะจะทำให้เราเห็นแสงสว่างที่ชัดเจนที่สุด มืดอย่างไรเห็นแสงอย่างนั้น ความจนก็เปรียบเสมือนความมืด เมื่อเราไปเจอจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นความหวังของชีวิตเราจะเห็นคุณค่ากับมันมาก หลายๆคนในห้องนี้อาจจะเติบโตมาเหมือนผม หรือไม่ก็ลำบากกว่าผมด้วยซ้ำ แต่ขอให้ท่านจงเชื่อใจนะครับ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ เพราะสุดท้ายแล้วบทเรียนชีวิตหรือประสบการณ์ชีวิต เราล้วนแล้วแต่ต้องจ่ายมันทั้งสิ้น บางคนอาจต้องจ่ายเป็นค่าผ่านทาง จ่ายเป็นเวลา จ่ายเป็นสิ่งที่มันเสียไป เราเกิดมาจนมันไม่ผิด แต่ถ้าเกิดเราตายไปทั้งที่จนมันผิด มันผิดด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราหนีจากความจนนี้ได้ก็คือความคิดของเรา หนีจากแต่เราหนีความเป็นตัวเองไม่ได้ แต่เราหนีจากความจนได้ หนึ่ง head head คือวิธีการคิด เราจะคิดอย่างไรให้เรา สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น โลกใบนี้ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ในขณะที่เวลายังเดินไปเรื่อยๆ สอง hand hand คือทักษะ ทักษะเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ ทักษะมีอยู่สองประเภทสำหรับผมนะหนึ่งเชื่อมั่นในตัวเองสองเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำเราทำแล้วมีคุณค่านี่คือสิ่งที่ดี เราเชื่อมั่นในความสามารถของเรานี่คือสิ่งที่ดี และประการสุดท้าย heart ใจ สิ่งนี้ผมมองว่าสำคัญที่สุด ใจเราสำคัญที่สุดถ้าใจไม่แกร่งพอมันจะถอดใจได้ง่ายๆสามอย่างนี้จะเวียนหากันเป็นวงจรเลยฮะ ถ้าเราลองคิด ดีๆ ทุกคนในห้องนี้ เรามองว่าเป้าหมายแรกในชีวิตคืออยากจบปริญญาโท อยากเรียนจบ ความสำเร็จของเราเหมือนกัน ความสำเร็จหรือเป้าหมายของเราเหมือนกัน แต่มันเป็นคำถามที่ย้อนกลับมาถามผมว่า ทุกวันนี้เราอยู่เพื่ออะไร ก็ในเมื่อความสำเร็จมันยังอีกไกล มันมีเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขาอยากทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยสบาย แต่เขาเสียชีวิตก่อน ภายในปีนี้แหละฮะเพื่อนของเรา แสดงว่าเป้าหมายของเขาอะ มันไปไม่ถึงแล้ว มันกลายเป็นข้อคิดชีวิตเราว่าชีวิตของเรามันก็เพียงแค่วันต่อวันเท่านั้นเอง วันนี้เราจะทำอะไรเราอยู่เพื่ออะไรเพื่อจะไปถึงเป้าหมายข้างหน้า เพราะนั้นทำวันนี้ให้ดีแล้วเราจะไม่ใช้คำว่ารู้งี้ รู้งี้ทำแบบนี้ก็ดี รู้งี้ไปนี้ก็ดี ผมเชื่อนะครับว่าชีวิตทุกคนต้องเจริญเติบโตและเบิกบานในที่สุด ระยะทางของเราไม่เท่ากันและทางที่เราเดินไม่เหมือนกัน เราต้องเติบโตในแบบของเราและผมเชื่อว่าทุกคนต้องเติบโตในแบบของตนเองไม่ว่าท่านจะสุขหรือทุกข์ หรือเจอประสบการณ์ต่างๆ ที่เลวหรือร้ายมาแต่ทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนที่สำคัญทำให้เราเติบโตและวันนี้ผมได้มายืนณจุดๆนี้ ถือเป็นความสำเร็จของชีวิต อีกขั้นหนึ่ง ผมถือว่าทุกอย่างที่ผ่านมามันคือคุณค่าและความงดงามของเรา ชีวิตมันมีลีลาครับ มีลีลาให้เราได้จดจำ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีคุณค่าใช้ให้คุ้มค่าเพราะเรามีวันนี้แค่วันเดียวครับขอบคุณครับ
ค่ะชีวิตของเราเราต้องลิขิตด้วยตัวเราเองท่านต่อไปค่ะนิสิต